สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีบทพีทากอรัสนะคะใน อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของเลขชุดพีทากอรัสนะคะ ที่น้องๆควรจะรู้นะคะ เพื่อทำให้น้องๆสามารถคิดโจทย์แต่ละข้อได้ไวขึ้นนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูเลขชุดพีทากอรัสกันก่อนเลยนะจ๊ะ ในเลขชุดนี้นะจ๊ะ มันจะมีอยู่สิบชุดด้วยกันที่น้องๆควรจะจำให้ได้เพื่อทำให้น้องๆคิดเลขได้ไวขึ้น ชุดแรกคืออะไรบ้าง คือสาม สี่ ห้า อันที่สองคือห้า สิบสอง สิบสาม อันที่สามคือเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อันที่สี่คือแปด สิบห้า สิบเจ็ด อันที่ห้าคือเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด อันที่สิบ อันที่หกคือสิบเอ็ด หกสิบ หกเอ็ด อันที่เจ็ดคือสิบสอง สามห้า สามเจ็ด อันที่แปดคือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า อันที่เก้าคือหนึ่ง รูทสาม แล้วก็สองอันที่สิบคือหนึ่ง หนึ่ง รูทสอง อันนี้คือเลขชุดที่น้องๆจะสามารถนำไปใช้ในการแก้หาด้านพีทาโกรัสได้ ซึ่งไม่ต้องตั้งสมการให้มันยุ่งยาก อย่างเช่นยังไง อย่างเช่นถ้าน้องๆมีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่ง น้องๆมีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ตั้งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สมมติว่าพี่รู้ว่าด้านนี้คือสาม ด้านนี้คือสี่ โอเคปะ อีกด้านหนึ่งแทนที่พี่จะต้องไปนั่งตั้งพีทาโกรัสแก้สมการหาค่า x มาเนี่ย อีกด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่าไหร่น้องๆจำเลขชุดชุดแรกได้ สาม สี่ ห้า พี่ก็รู้ทันทีเลยว่าอีกด้านนึงต้องเป็นเลขห้าแน่เลยอย่างเงี้ย เราก็ตอบเป็นห้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาตั้งพีทาโกรัสให้เสียเวลา โอเคป่ะ อ่ะ อย่างเช่นอะไรอีกอ่ะ สมมุติว่า มีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปนึง อ่ะ พี่มีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปนึง ถ้าตรงนี้คือมุมฉากเนาะ เอ่อ ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นหกสิบเอ็ด ตรงนี้คือหกสิบ พี่ต้องการหาด้านตรงเนี้ยว่ามีค่าเท่าไหร่แทนที่จะต้องไปตั้งพีทาโกรัสให้วุ่นวาย แต่บังเอิญเราจำเลขชุดไอชุดที่หกเนี่ยได้ สิบเอ็ด หกสิบ หกเอ็ด ตรงนี้หกสิบ ตรงนี้หกเอ็ด เราก็เดาได้เลยว่าอีกด้านหนึ่งน่าจะเป็น สิบเอ็ด นั่นเอง ถูกปะ อันนี้คือหลักการใช้เลขชุดพีทาโกรัสที่เราจะเอามาใช้ในการแก้โจทย์กัน โอเคไหม แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง จุดที่น้องๆจะต้องระวังก็คือ อ่ะลองไฮไลท์เนาะ ไอเลขด้านหลังนี้ อย่างในแต่ละชุด สาม สี่ ห้า เนี่ย ไอตัวเลขที่สามเนี่ยของแต่ละชุดเนี่ย ไอตัวเลขที่สามเนี่ยมันเป็นเลขที่มีความยาวยาวที่สุด โอเคป่ะ อย่างเช่น สาม สี่ ห้า ห้า นี่คือด้านที่ยาวที่สุด ห้า สิบสอง สิบสาม สิบสาม ก็คือด้านที่ยาวที่สุด ดังนั้นไอ้พี่ที่พี่ไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ย มันคือความยาวที่ยาวที่สุดในแต่ละเลขชุด โอเคป่ะ น้องๆอาจจะต้องจำไว้นิดนึงว่าด้านที่ยาวที่สุดจะต้องเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอ โอเคไหม ด้าน ที่ ยาวที่สุด ต้อง อยู่ ด้าน ตรงข้าม มุมฉากเสมอ ตรงนี้อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงว่าไอ้เลขตัวหลักที่สามตัวเนี้ย ที่ไฮไลท์สีเขียวไว้ต้องอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูการใช้เลขชุดกัน เรามาดูตัวอย่างเลขชุดนะจ๊ะ พี่ยกตัวอย่างชุดแรกคือ สาม สี่ ห้า โอเคไหม เรามาดูวิธีการใช้กัน สมมติว่าพี่มีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปนึง อ่ะ พี่สมมติให้ตรงนี้คือ อ่า มุมฉาก โอเคไหม ตรงนี้คือมุมฉาก อ่ะ พี่เติมลงไปก่อน ตรงนี้คือมุมฉาก เอ่อ สาม สี่ ห้า ด้านประกอบมุมฉาก สมมติว่าพี่ตรงนี้เป็นสี่ละกัน ตรงนี้ก็คือสาม ถูกไหม ถ้าเรามีด้านประกอบมุมฉากตรงนี้คือสาม ตรงนี้คือสี่ อีกด้านหนึ่งก็คือห้าเลย เพราะว่าเราจำเลขชุดนี้ได้ อ่ะ เราก็เติมลงไปเลยว่า อ๋อ มันคือห้าแน่เลย พอเราท่องได้คือสาม สี่ ห้า แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ได้แค่เลขสาม สี่ ห้านะ จริงๆแล้วตัวคูณของมันเนี่ยก็ใช้ได้ หมายความว่าไง สี่ตัวเนี้ย ถ้าพี่คูณสองเข้าไป สี่คูณสองตัวเนี้ย สี่คูณสองก็จะกลายเป็นแปด ถูกไหม พี่เอาสามมาคูณสองเข้าไป สามคูณสองก็กลายเป็นหก โอเคปะ ถ้าพี่มีข้อสอบที่มีด้านหนึ่งเป็นแปด อีกด้านหนึ่งเป็นหก แทนที่พี่จะต้องไปตั้ง เอ่อ พีทาโกรัสแก้สมการหาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากให้มันวุ่นวาย แต่พี่บังเอิญว่าพี่จำได้ว่า เฮ้ย พี่ท่องสาม สี่ ห้าได้นะ ซึ่งแปดตัวเนี้ยมันคือสี่คูณสอง หกตัวเนี้ยมันมาจากสามคูณสอง แสดงว่าไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ก็ต้องเป็นห้าคูณสองนั่นเอง โอเคป่ะ แพทเทิร์นคือสาม สี่ ห้า แต่เป็นสาม สี่ ห้าที่ทวีคูณด้วยเลขสองขึ้นมา แสดงว่าด้านนี้ ก็ต้องเป็นห้าคูณสอง ด้านนี้ก็คือสิบนั่นเอง โอเคไหม เอาเลขอะไรอีกดีอะ สมมุติว่า เอ่อ พี่ทวีคูณในนี้มา พี่เจอสามคูณสิบแล้วกันนะ พี่คูณสิบเข้ามา สามคูณสิบก็เป็นสามสิบ ด้านตรงนี้คือสามสิบ เอ่อ ตรงนี้ สี่คูณสิบเข้ามา สี่คูณสิบก็เป็นสี่สิบ พี่ไปเจอข้อสอบข้อหนึ่งที่มีด้านประกอบมุมฉากคือสามสิบกับสี่สิบ แทนที่พี่จะต้องเอาสามสิบกับสี่สิบตัวนี้ไปตั้งพีทาโกรัสแก้สมการหาความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก โอ้ คิดอย่างนี้วุ่นวาย เราสังเกตเห็นอะไร สามสิบ เกิดจากสามคูณสิบ สี่สิบ เกิดจากสี่คูณสิบ มันคือแพทเทิร์นของสาม สี่ ห้าที่ทวีคูณด้วยเลขสิบขึ้นมา แสดงว่าด้านนี้ก็คือห้าคูณสิบนั่นเอง โอเคปะ มันคือห้าคูณสิบ แสดงว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือห้าสิบนั่นเอง โอเคไหม อันนี้คือการใช้งานของเลขชุดนะจ๊ะ ซึ่งจะทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องตั้งพีทาโกรัสให้มันวุ่นวาย แล้วก็ใช้เทคนิคตรงนี้ เอ่อ เพื่อทำให้เราทำโจทย์ได้ไวขึ้น โอเคนะ อ่ะ เราไปลองดูชุดเลขชุดตัวถัดไปเลยจ้ะ ถัดมาเรามาดูเลขชุดอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือห้า สิบสอง สิบสาม สิบสาม คือความยาวที่ยาวที่สุดก็จะเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอ แสดงว่าตรงข้ามมุมฉากก็คือ เอ่อ สมมติว่าพี่ให้ตรงนี้คือมุมฉาก แสดงว่า สิบสาม ต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ส่วน ห้า กับ สิบสอง ก็คือด้านที่อยู่ ประกอบมุมฉาก ก็คืออันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นสิบสอง โอเคไหม อย่างที่พี่บอกก็คือแทนที่เราจะต้องไปตั้งพีทาโกรัสหาความยาวให้วุ่นวาย เราท่องแพทเทิร์นตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราคิดเลขได้ไวขึ้น สมมติว่าพี่เอาเลขชุดตัวนี้ทวีคูณด้วยเลขอะไรดี พี่คูณด้วยเลขสามละกัน สิบสอง สามเป็นสามสิบหก เอ่อ ห้า คูณสามเข้ามา ห้า สามก็เป็นสิบห้า สมมติพี่ไปเกิดไปเจอข้อสอบข้อหนึ่งที่มีด้านประกอบมุมฉากคือสามสิบหก เอ่อ แล้วก็ด้านประกอบมุมฉากคือสิบห้า พี่ต้องการหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก โอเคไหม พี่ต้องการหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ปกติเราก็ต้องเอาสามสิบหกกับสิบห้าตัวนี้ไปตั้งพีทาโกรัสแก้สมการหาด้านตรงข้ามมุมฉาก แต่มันจะง่ายขึ้นถ้าเราท่อง pattern ได้ก็คือไอ้ห้าสิบสองสิบสามตัวเนี้ย ถ้าเราสังเกตดีๆสามสิบหกมันคือสิบสองทวีคูณด้วยสามขึ้นมาถูกไหม สิบห้าเกิดจากอะไร สิบห้าเกิดจากห้าคูณสาม แสดงว่ามันคือ pattern คือห้า สิบสอง สิบสาม ที่ถูกทวีคูณด้วยเลขสามขึ้นมาไง แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องเป็นมาจากสิบสามคูณสามแน่เลย ถูกปะก็เลยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือสามสิบเก้านั่นเอง แบบเนี้ยเนี่ยคือการใช้งานที่มันจะช่วยทำให้เราคิดเลขไวขึ้น อะไรอีกอะอย่างเช่น เอา เอ่อ สิบสองไปคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ไหมอ่ะลองทศนิยมบ้าง สิบสอง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไป ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง อ่ะ สมมติตรงนี้คือ หนึ่งจุดสอง ห้า ตรงนี้คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไป ห้า คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้า แสดงว่าตรงนี้พี่ต้องการหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากด้านนี้ พี่มีด้านประกอบมุมฉากคือ หนึ่งจุดสอง กับ ศูนย์จุดห้า เลขก็คุ้นๆอยู่แล้วเนอะ มันคือ ห้า สิบสอง สิบสาม แต่ว่ามันถูกคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นมา แสดงว่า สิบสอง ตัวนี้ อ่ะ เขียนอีกทีหนึ่ง สิบสอง ก็คือ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เกิดจาก สิบสอง คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า เกิดจาก ห้า คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่ามันมาจาก pattern ห้า สิบสอง สิบสาม ที่ถูกคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นมา แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ สิบสาม คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคิดในใจได้เลย ก็เลยเป็น หนึ่งจุดสาม นั่นเอง โอเคไหม อันนี้คือหลักการใช้เลขชุดพีทาโกรัสที่จะช่วยทำให้เราคิดเลขเร็วขึ้น โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูโจทย์กันเลยจ้ะ อ่ะ เรามาดูลองดูโจทย์ข้อนี้กันนะจ๊ะ เขาบอกว่าจงหาความยาวของด้าน ซี ดี ซี ดี คือด้านตรงนี้ถูกไหม ในข้อนี้พี่จะใช้ในเรื่องของเลขชุดมาช่วยคิดที่จะไม่ต้องตั้งพีทาโกรัสให้วุ่นวายเลย มันจะทำให้เราคิดเลขได้ไวขึ้นจริงๆ อ่ะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการหาความยาวด้าน ซี ดี เราก็ต้องหาความยาวด้าน บี ดี ให้ได้ก่อนถูกปะ แล้วเราจะหาความยาวด้าน บี ดี ยังไงอ่ะ เราก็ต้องมามองสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน เรามามองสามเหลี่ยมรูปใหญ่อันนี้ก่อนเพื่อหาความยาวด้าน บี ดี เขาให้ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ ยี่สิบหก ด้านประกอบมุมฉากคือ ยี่สิบสี่ กับ บี ดี คืออะไรก็ไม่รู้ถูกไหม ถ้าเรามองดีๆ ยี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ มันเกิดจากอะไร ยี่สิบสี่ ตัวนี้มันมาจาก สิบสอง คูณสอง ยี่สิบหก ตัวนี้มันมาจากอะไร ยี่สิบหก ตัวนี้มันมาจาก สิบสาม คูณสอง แสดงว่าเลขชุดที่มันถูกคูณขึ้นมาคืออันนี้คือ สิบสอง อันนี้ สิบสาม คุณคุณไหม มันตรงกับ pattern ชุดไหน มันตรงกับ pattern ห้า สิบสอง แล้วก็สิบสามป่ะ ที่ถูกคูณด้วยสองเข้ามา ที่ถูกคูณด้วยสองเข้าไป โอเคไหม ที่ถูกคูณด้วยสองเข้าไป แปลว่ามันก็คือห้าคูณสองก็คือสิบ สิบสองคูณสองก็เป็นยี่สิบสี่ สิบสามคูณสองก็เป็นยี่สิบหก แสดงว่าตรงนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นสิบไง ถูกปะ บี ดี ตรงนี้ก็คือเป็น ห้าคูณสองก็คือสิบ โอเคไหม ดังนั้นพี่ได้ บี ดี มาแล้วเนอะว่า บี ดี คือสิบ โดยการใช้เลขชุดพีทาโกรัส ห้า สิบสอง สิบสาม พอเราได้ เอ่อ บี ดี มาปุ๊บ เราจะมาหา ซี ดี กันต่อ พอเราจะหา ซี ดี ให้เรามองเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้แหละ โอเคไหม ให้เรามองเป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กอันนี้ ถ้าเรามอง เรารู้แล้วด้านนี้คือหก เรารู้แล้วด้านนี้คือสิบ สิบเนี่ยมันเกิดจากห้าคูณสอง หกมันเกิดจากอะไร หกมันเกิดจากสามคูณสอง คุณคูณแพทเทิร์นนี้ไหม มันเป็นตัวคูณสองที่มาจากสาม อันนี้ห้า อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น สี่คูณสองแน่เลย ถูกปะ มันน่าจะเป็นสี่คูณสองแน่เลย แสดงว่าตรงนี้คือสี่คูณสองก็ได้แปด โอเคไหม มันมาจากแพทเทิร์นสาม สี่ ห้า ที่ถูกทวีคูณด้วยเลขสองขึ้นมา ใครงงอาจจะเขียนวันนี้นิดนึงละกัน มันมาจากแพทเทิร์นสาม สี่ ห้า ที่ถูกทวีคูณด้วยเลขสองขึ้นมา โอเคไหม ถูกทวีคูณด้วยเลขสองขึ้นมาก็เป็นหก แปด สิบ นั่นเอง ซึ่งตรงนี้คือสิบ ตรงนี้คือหก อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปดนั่นเอง ซึ่งแปดคือสิ่งที่โจทย์กำลังถามอยู่ก็คือถามความยาวด้าน ซี ดี สรุปได้ว่าดังนั้น ซี ดี ก็เลยมีค่าเป็นแปดนั่นเอง ข้อนี้ก็จบแบบนี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปตั้งพีทาโกรัสด้วยซ้ำ แค่จำเลขชุดได้ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันเลยจ้ะ ถัดมาเรามาดูโจทย์ข้อถัดมานะจ๊ะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาความยาวของด้าน ซี ดี ซี ดี ตรงนี้อีกแล้ว อ่ะ ก่อนที่เราจะหาความยาวด้าน ซี ดี ได้แสดงว่าเราต้องหาความยาวด้าน ดี บี กับ บี ซี ด้านสองด้านนี้ให้ได้ก่อน ขีดขีดอย่างนี้แปลว่าสองด้านนี้มีความยาวที่เท่ากัน โอเคไหม สองด้านนี้เท่ากัน อ่ะ เราจะหาความยาว ดี บี ได้ยังไง พี่ก็มามองสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน โอเคปะ พี่จะหาความยาวด้าน ดี บี ให้ได้ก่อน คือเรามามองสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน หาความยาวด้านนี้ให้ได้ก่อนนะจ๊ะ ว่าเท่าไหร่ ถ้าเราลองมองแพทเทิร์น ตรงนี้คือเจ็ด ตรงนี้ยี่สิบสี่ อันนี้แทบจะไม่ต้องคูณเลขอะไรเข้าไปเลย อันนี้ตรงๆเลยเนาะ เจ็ด ยี่สิบสี่ อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น ยี่สิบห้า แน่นอน โอเคปะ ถ้าน้องๆจำ เอ่อ เลขชุด เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้ โอเคปะ อันนี้ตรงตัวเลยเนาะ เจ็ด ยี่สิบสี่ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ ยี่สิบห้า ซึ่งถ้าตรงนี้ ดี บี คือ ยี่สิบห้า ด้าน บี ซี ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ด้วย เพราะสองด้านนี้มีความยาวที่เท่ากัน ตรงนี้ก็เลยเป็น ยี่สิบห้า ด้วย ตรงนี้ยี่สิบห้า ตรงนี้ยี่สิบห้า น้องๆอาจจะงงว่า เอ้า มี pattern นี้ด้วยเหรอ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า น้องๆ ถ้าน้องๆจำเลขชุดอันนี้ได้ เลขชุด หนึ่ง หนึ่ง square root สองได้ เนี่ย ไอชุดที่มันเป็นเลขซ้ำเนี่ย จะใช้ pattern นี้แน่นอน ไม่ต้องไปตั้งพีทาโกรัสให้วุ่นวายเลย เจอเลขซ้ำนะ ที่เป็นด้านประกอบมุมฉากเลขซ้ำ มันจะใช้ pattern หนึ่ง หนึ่ง root สอง แปลว่า ยี่สิบห้ากับยี่สิบห้า ตรงเนี้ย มันเหมือนเลขชุดพีทาโกรัสเนี้ยถูกคูณด้วยยี่สิบห้าเข้าไป โอเคปะ เลขชุดอันนี้ถูกคูณด้วยยี่สิบห้าเข้าไป แปลว่ามันก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้า root สองไง ทันปะ เหมือนเอาหนึ่งคูณยี่สิบห้า หนึ่งคูณยี่สิบห้า แล้วก็ root สองคูณด้วยยี่สิบห้า แสดงว่าด้าน ดี ซี ตรงเนี้ย มันก็คือ ยี่สิบห้า root สองนั่นเอง โอเคไหม มันมาจากเลขชุด หนึ่ง หนึ่ง root สอง ที่ถูกคูณด้วยยี่สิบห้าเข้าไป แสดงว่าความยาวด้าน ซี ดี ได้แล้วเรียบร้อย ความยาวด้าน ซี ดี ก็คือตอบ ยี่สิบห้า root สอง ง่ายๆแบบนี้เลย โอเคปะ แค่เราจำเลขชุดได้ชีวิตก็จะง่ายขึ้น ผ่านนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่น่าจะฝากไว้ถึงข้อนี้นะจ๊ะ ถ้าใครยังงงอยู่สามารถทิ้งคอมเมนต์คำถามเอาไว้ได้ เดี๋ยวพี่จะกลับมาตอบ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครจะจดตามนะจ๊ะ พี่สามารถโหลดชีตเรียนได้เนอะในคอมเมนต์พี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ